การแชร์ข่าวเท็จ เว็บปลอมและข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนั้นไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าพบปัญหานี้กันทั่วโลก วันนี้ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท เดินทางมาประชุมร่วมกับ First Draft Partner Network ซึ่งเป็นเครือข่ายองค์กรชั้นนำระดับโลกที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะจัดการกับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเหล่านี้ วันนี้เป็นการประชุมครั้งแรกครับที่ฮ่องกง
เครือข่าย First Draft Partner Network ก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ได้เข้าเป็นหนึ่งในสมาชิกหลักของเครือข่าย อันมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความร่วมมือกัน ระหว่างองค์กรด้านสื่อสารมวลชน หน่วยงานสิทธิมนุษยชน บริษัทเทคโนโลยี และเว็บไซต์ผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริง ในการรับมือกับคลื่นของข้อมูลข่าวสารที่ไม่ถูกต้องทั่วโลกครับ หลายคนสงสัยว่าแค่เรื่องที่แชร์กันบนโซเชียลจะมีผลมากแค่ไหน ไม่น่าจะต้องถึงขั้นจริงจังอะไร แต่ที่จริงแล้วผลกระทบนั้นกว้างขวางตั้งแต่การสร้างความเข้าใจผิด ไปจนถึงอาจจะกำหนดทิศทางการเมือง อย่างเช่นที่มีความกังวลในสหรัฐ
If we're really gonna solve the misinformation problem, we have to understand that the challenges in Thailand are different to the challenges in the U S, are different to the challenges in France, are different to the challenges in Vietnam. So we have a global network to learn from one another.
เครือข่าย First Draft จึงเริ่มต้นโครงการพิเศษที่ชื่อว่า Cross Check ซึ่งรวมห้องข่าวชั้นนำของฝรั่งเศส ขึ้นมาตรวจสอบข่าวปลอม และเรื่องที่แชร์กันเกี่ยวกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีฝรั่งเศส ที่จะมีการลงคะแนนในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ แต่สำหรับประเทศไทยเรื่องสุขภาพคือเรื่องใหญ่ครับ นั่นจึงเป็นเหตุที่สำนักข่าวไทย อสมท ต้องเดินหน้ากลไกศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ทำยังไงที่เราจะรู้ว่าข้อมูลนั้นถูกต้องหรือไม่ ข้อมูลนั้นเป็นจริงหรือไม่ เพราะว่าถ้าหากเราแชร์ไปให้คนอื่น โดยที่ไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยมันจะเป็นผลเสียทั้งกับตัวเราเอง กับเพื่อนรอบข้างและกับสังคมไทยด้วย เพราะฉะนั้นแล้วการชัวร์ก่อนแชร์เนี่ยหรือการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้มาเนี่ย ก่อน จะดีที่สุดในการที่จะไปปล่อยให้คนอื่นเขา
เมื่อแน่ชัดว่าปัญหาข้อมูลข่าวสารเท็จที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วบนโซเชียลไม่ใช่เรื่องเล็ก องค์กรชั้นนำอย่างสถาบันศึกษาสื่อพอยเตอร์ ผู้ก่อตั้งเครือข่ายตรวจสอบข้อเท็จจริงสากล จึงได้ริเริ่มกำหนดให้วันที่อยู่ถัดจากวันโกหกหนึ่งวัน คือวันที่ สอง เมษายนของทุกปี เป็น International Fact-Checking Day วันตรวจสอบข้อเท็จจริงสากล หรือจะเรียกเป็นไทยแบบสั้นๆง่ายๆว่าวันชัวร์ก่อนแชร์นั่นเองครับ ร้อยละแปดสิบของเรื่องที่แชร์กันเป็นทั้งเรื่องมั่วและเรื่องเก่า หากรีบแชร์ออกไปหลายเรื่องส่งผลต่อชีวิตได้นะครับเราจึงผลิตสื่ออีบุ๊กฉบับพิเศษ เก้าสิบเก้า เรื่องมั่วที่ควรเลิกเชื่อและหยุดแชร์ให้โหลดได้ฟรี
บางเรื่องก็เป็นแค่เรื่องขำๆแชร์ไปก็คงไม่เป็นไรมาก แต่หลายเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อันตรายนะครับบางทีเป็นเรื่องของสูตรน้ำสมุนไพรบางทีเป็นเรื่องของการรักษาโรค ซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้ที่รับการแชร์ไปแล้วก็เชื่ออย่างผิดๆได้
และศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ยังคงเดินหน้าเป็นกลไกตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อประชาชนต่อไปครับ ดังนั้นหากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ใช้สติ ใช้ปัญญา คิดพิจารณาก่อนที่จะแชร์ไปให้คนอื่นทุกครั้งครับ